แคนดินแดนแห่งเมืองจงมาหมอลำกลอน
นะคะมาบันทึกภาพนิดนึง
วันนี้ผม
ศักดิ์แสนอินพร้อมคุณยาแสนอินนะคะ
สอนใจ โดยอิงคติธรรมคำสอนในศาสนาพุทธ
ครับ ซึ่งก็ได้เล็งเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากร ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สำคัญ
เทียมดวงแขค่ะ
โพสวัสเสียงทาง มา แล้วดอกเด้อทาน เอาเสียงสรวันบานบานมา ฝากตอนพี่น้องให้ไปของหมองวางใจ
ยกมือไหว้ วันทาสา กาลาด้วยจิตใจ พระพุทธและพระธรรม ลาทรงนำพระวินัย สรณะ อันวิไลคือ พระไตร รัต นา ขอบูชาคุณบิดา คุณมารดาผู้เลี้ยงมา ปลุงแม่ พอลานี้จงมาดำรง โอ มาโปกล่าวให้เสียงหาวเสียงห้อง อปองคู่ทายเทศไทยไว้วอน แม่สมปองต้นเสียงสรพั
นายสรพันธ์น้องใหม่ลำน้ำพอง เดินทางมาจากบ้านท่ามะเดื่อ ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง
ท่ากระเสริมเป็นตำบลจำไว้เด้อละท่านทุกคนจำไว้เด้อละท่านทุกคน น้ำพองเป็นอำเภอ น้ำพองเป็นอำเภอ ท่าเรือเป็นบ้านเกิดบ้านประเสริฐคือท่าเรือคำบ้านประเสริฐคือท่าเรือคำ
เดินด่วนมา จากเคหา ท่าเรือคา พวกดิฉัน
เดินล้วนมา จากเคหา ท่าเรือคำจาก เคหา ท่าเรือคำ วัดว่า พระ อาราม วัดว่า พระอารามชื่ออุทุมพรให้จำไว้เถิดชื่ออุทุมพรให้จำไว้เถิด
หลาน คณะโสรพันธ์เพชรคำแสง เดินทางมาจากโรงเรียนคำแสงวิทยาสรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู มามือนี สีมาขับร้องโสรภัญญะในสองบทกลอนที่มีชื่อว่า กลอนที่หนึ่งกลอนพุทธประวัติ และกลอนที่สองกลอนวัฒนธรรมอำลา เชิญรับฟังสรพันจะได้กล่าว ตามเรื่องราวประวัติพระพุทธ องค์ สิทธัตถะพระนามเดิมพระองค์ เชื้อสากายาวงศ์วรรณาองค์กษัตรา อี
สร้างอูอารยธรรมมาลองหมอลำตุ้มตำกลองยาว เสียงสายลมพัดตอน ขอจบกลอนแล้วเด้อผู้สาว จากไปพวกกระผมคงเหงา ฝากผู้สาวให้โทรหาแน่เด้อ กดไลค์ในเฟซก็ได้ เพจคำแสงน้องไม่จะรอรับแอดเสมอ ลงหานแล้วค่อยขอเบอร์เม่มไว้ในเด้อผู้สาวสรพาน
แฟนจ้า จำได้บ่ ทาน บ่าวสีบุญเรื่องเมืองผู้กา เป็นลูกเป็นหลานพระว พระตา ฝากสรพัน โพสวัสเสียงคำนำมา ส่งเสียงแววมา อ้อนใจแฟนแฟน
และขอเอาผู้เลือ ผู้เลิศลำ โพสวัสเสียงธรรม มา แล้วดอกเด้อทาน
บายดี กันอยู่บ่ นอแฟนแฟน
ตีดกับอาวลำพะเนียง สีบุญเรื่องเมืองหมอคืออ่ำดอกเพอตั้ง หนองบัวใต้น้ำบานภูมิสถานบ้านกำเนิดจำไม่เถิดพี่น้องให้ไปเยี่ยม แมนเวยาม เอ้ยพี่น้องเอ้ย
วันนี้แสนดีใจ วันนี้แสนดีใจได้ทำบุญอุดหนุนตน วันนี้ได้ดันโดน วันนี้ได้ดันโดนมามากล้นละทั้งหญิงและชาย น้องกายมาขอบุญ
น้องได้มาเพราะบุญจากเจ้าคุณวัดของเรา
บ้านเมืองของเรานั้น ไม่สงบ ขาดสามัคคี แต่แกเป็นหลายฝ่ายสายเลือดไทย มีหลายสี สุขสงบที่เคยมี มาบัดนี้มาลายไป สมเด็จทรงเมตตา พระราชมังคลา ทรงห่วงใย มอบวาระ แห่งชาติไป เอาศีลห้า มาประทาน สนองพระดำริ พระครูวิ สุตาภรณ์ น้อมนำให้สร้างสังสรรค์ เป็นหมู่บ้านรักษาศีล
โอ้ย โอ้ยละน้อโอ้ย เอ แม่นาดังกันว่าดีนาย โอ้ยโอ้ยนาโอเตยจักหน่อยละหมอละแขนหานี่นา
และได้ยินเสียงแคนเดียวคิดถึงเขาแต่ปางก่อน เด็กตัวได้ยังอ่อนซ้อน เสียงแคนดังก่อนบาน แคนเบา จานเป่าสั่งสู่ เวลา ซอย เสนอผู้สาวหนาวใน โอ้ย
โอ้ยละนา โอทิกาคูฟ้า โอทิกาคูฟ้ากระตุนยาคุกาโดเจนตังกูยังคู่กลางบ้านตังกูละดังคู่กลางบ้านจะบอกของใจนั้นคู่บอกจะบอกของใจนั้นคู่บอก ตังไม่ไกลไกลได้ ถามว่าคือกระดาษหัวจากลาลูกไว้ใจให้ดีแม่ดอแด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 ให้น้องแต่จักแสนปองสิตาที่บอกแค่ หมอแคนคงเอาพี่ใจสอง บ่เป็นสมปองนั้นน้องกะสิไปจะโดนบ่ละสมปองนั้นน้องกะสิบนออกบ่ละนางกะสิบนกันว่าให้แม่เงินมีสะกะดังก็ละนะพี่น้อง หลักนาพี่ก็ละพี่น้อง อักอาบ่เจอบ่เจอไอ้อักอาพี่บ่เจอบ่เจอเมื่อเป็นไข่ทางบ้านหัวกะเดือบ่พอไม่แพ้กะเดือบ่พอในใจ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 
จะละจอมาลวงล่อคำเดา ตาหนอยิงขอบอกขอพอกันทีขอบอกขอพอกันทีผู้หญิงลงลมแล้วก็พอคารมแล้วผู้ชายนั้นหวานผู้หญิงลงลมแล้วก็พอคารมแล้วผู้ชายนั้นหวานหลอกลวงเอกหน้าหวานบานหลอกลวงเอกหน้าหวานบานหวานน้ำตาแล้วก็ยังไม่เท่าหลอกเอาหลอกเอาจะพูดจริงหลอกเอาจะพูดจริงตัวหญิงลงลมตกขนมบางอย่างเป็นและไม่ห้าไหลเดือตาที่เดียวดอกเดือมาแล้วประมาณตะละนออยู่ต้นอีนางดอกบอตะคนกบหรือมันมีหลายกา กบตานั้นมันมีหลายงาแต่ใจนั่งได้มาแล้วว่าแล้วไอ้ว่าแล้ว
จะได้กับอะไรมาเก็บในใน ให้มาเก็บในในหัวใจน้องหัวใจน้อง
น้องนาฮักกันนาสัญญากันไว้อย่าป่าอย่าไหลกันเด้ออย่าป่าอย่าไหลดอกกันลาเด้อตีมาลีตีอยู่ นะ